แบบชีวิต พอเกิดมาก็เป็นหนี้ อยู่อย่างนี้ ทำอย่างไรก็ไม่พ้น อยากจะมี เงินไม่พอต้องขอผ่อน หากเดือดร้อน ก็จะยอมสู้อดทน
สวัสดีครับ ทุกวันเสาร์บ่าย3:30ทางช่อง7สีนะครับพบกับผมปราบยุทธพิชัยกับรายการดีๆรายการเดียวครับที่มาช่วยคนไทยปลดหนี้คุณผู้ชมครับทุกวันนี้คนที่เป็นหนี้มีเยอะนะครับแล้วก็เป็นเรื่องยากที่เราจะช่วยเหลือได้ทุกคน แต่ว่ารายการปลดหนี้เราครับก็จะพยายามทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเต็มกำลังที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับแล้ววันนี้ครับเรามีชีวิตของคนไทยที่ยังเป็นหนี้อยู่ครับหนี้ที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะใช้หนี้หมดแล้วก็ไม่รู้แล้วครับว่าชีวิตในวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับทั้งคู่บ้างแต่ที่รู้ครับวันนี้เราพร้อมที่จะทำหน้าที่ของเราหน้าที่ที่จะคลายทุกข์ให้กับคนไทยครับถ้าพร้อมแล้วเราไปชมประวัติคนแรกกันเลยดีกว่าครับ
ทุกวันนี้ป้าทำนาเขาจ้างป้าไปดำนาป้าก็ไปถ้าว่าไม่มีงานดำหมดแล้วป้าก็บางทีป้าก็ไปตัดอ้อยกับเขา ป้าก็ไปทุกอย่างเขาจ้างป้าไปที่ไหนป้าก็ต้องไปเพราะป้าไม่มีเงินเลี้ยงลูก ป้าต้องหาเงินเลี้ยงลูก ป้าต้องทำทุกวันถ้าวันไหนป้าไม่ได้ไปป้าก็ไม่มีเงินเพราะว่าไม่มีใครช่วยป้าบางทีป้าก็ไม่มีข้าวกินน้องชายป้าก็เอามาให้กินบางวันป้าก็ไม่เคยมีเงินเลย บางทีป้าไม่มีข้าวให้ลูกป้ากิน ป้าก็ทนเอา ป้าก็อดบางครั้งลูกถามป้าว่าแม่กินข้าวยังป้าบอกแม่กินแล้วลูกแต่ป้าไม่ได้กิน ป้าก็เข้านอนลูกป้าก็นอน ทีนี้ป้ามีข้าวอยู่หน่อยนึงก็ป้าหุงกิน ตอนเช้าลูกป้าก็ไม่มีข้าวไปโรงเรียน ป้าก็อดเอา ป้าพยายามเลี้ยงลูกป้า3 คนมาคนเดียว พ่อเขาไม่ช่วยป้าเลย เขาก็ทิ้งป้าไป ป้าไม่เคยสบายกับเขาเลย ป้าต้องทำทุกวันงานป้าจะหยุดไม่ได้จะนอนอย่างกับเขาไม่ได้ ป้าต้องดิ้น พอป้าเป็นหนี้เขาป้าก็ไม่รู้จะทำยังไงทนเพื่อลูกไงเราสร้างเขามาแล้วเราก็ต้องทนเลี้ยงเขาให้โตเขาจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนป้าไง ป้าลำบากคนเดียวป้าก็พอแล้ว ป้าถือว่า ป้าให้กำเนิดเขามาแล้วป้าก็ต้องเลี้ยงเขาให้ได้ดี จะไม่ให้เป็นเหมือนป้าไงมันจะได้ไม่ต้องลำบาก บางครั้งก็ไม่มีกินให้ลูกไปโรงเรียนก็ให้มันไปขอพี่ขอน้าเขาบอกไปขอน้ามึงก่อนเถอะตอนนี้แม่ไม่มีมันก็ไปขอน้าน้าเขาก็ให้ ก็ได้น้องชายช่วยเหลือ บางทีไม่มีอะไรกินน้องก็เอามาให้กิน ยังถามตัวเองว่าทำไมเกิดมาขนาดนี้ก็ไม่เคยทำใครทำไมชีวิตทำไมถึงลำบากนักหนาทำไมคนรวยก็รวยจังก็อย่างนี้เรามั่งทำไมไม่มีเหมือนเขายังว่างั้นก็ทำไม่ได้หยุดทำไมไม่มีก็ว่างั้น ท้อชีวิตนะแต่ก็ต้องสู้เพื่อลูก รู้ว่าชีวิตป้ามันจะไปยังไงป้าก็ยังไม่รู้ว่าป้าจะตายวันไหนป้าก็ไม่รู้อะ แต่ป้าก็จะสู้จนว่าป้าไปไม่ไหว
ก็รู้สึกสงสารเขาเพราะว่า เขาไม่มีใครอ่ะเหมือนตัวคนเดียวอ่ะบ้านเขาแฟนก็พึ่งไม่ได้ลูกก็พึ่งไม่ได้ ก็สงสารเขาอยากจะช่วยแต่เราก็ไม่รู้จะช่วยวิธีไหนเราก็ลำบากเหมือนกันนี่แหละถ้าเกิดเนี่ยรายการปลดหนี้มาเนี่ยถ้าเกิดว่า ช่วยได้ก็อยากจะช่วยให้เต็มที่อยากให้เขาหมดหนี้ตรงนี้อย่างน้อยเราไม่มีทางช่วยอะไรแล้วได้อย่างนี้เราก็ดีใจ เมื่อมีโอกาสแล้วก็อยากจะช่วยอะค่ะ
และนี่ก็คือชีวิตของลูกผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ต้องทำต้องดิ้นต้องสู้ถึงจะมีกินครับแล้วก็ทำให้ทุกวันนี้นะครับเราแยกไม่ออกจริงๆนะครับว่าระหว่างข้าวกับน้ำตาสิ่งไหนเธอกินมากกว่ากันแต่วันนี้ครับเรายังมีชีวิตอีกหนึ่งชีวิตนะครับที่รอคอยการช่วยเหลือจากเราถ้าพร้อมแล้วเราไปชมประวัติกันเลยครับ
วันนี้พี่ทำอาชีพก่อสร้าง เช้ามาก็ต้องตื่นไปแต่เช้า ตอนนี้เหนื่อยมาก ทำจนไม่ได้หยุด ถ้าไม่ทำก็ไม่มีกิน รายได้เมื่อก่อนก็แค่ วันละ100 กว่าบาท รายได้ก็แทบไม่พอ แล้วก็อยู่กับลูก2 คน แฟนก็เลิกกัน ทนไปเพื่อลูก ไม่มีทางเลือก เหนื่อยมาก แบบว่า ลูกก็ ยังเล็กอยู่ ตัวเองก็แก่แล้ว ไม่รู้ว่าจะทำไปได้ขนาดไหน เพราะงานมันหนักมาก อะไรเงี้ย เคยคิดว่าถ้าเกิดเป็นอะไรไปอ่ะ ใครจะเลี้ยงเขา แล้วใครจะดูแลเขา พ่อเขาก็ ไม่มี หนีไม่ได้ เราต้องสู้ เพราะว่าเราไม่มีทางเลือกแล้ว สงสารลูก รู้สึกว่าเสียใจมากที่ทำให้ลูกไม่ได้เรียนทิ้งไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นลูก เป็นสายเลือด ทิ้งเขาไม่ได้ อยากบอกกับลูกว่า แม่ก็เสียใจ ที่แม่ส่งเสียลูกเรียนไม่ได้ แม่ไม่มีความสามารถ อยากบอกว่ารักลูก รักลูกมาก แม่ยอมตายเพื่อลูกได้
ก็รู้สึก เสียใจครับแต่แม่ก็ ทำให้เราไม่ได้เราก็ไม่เป็นอะไรครับ ก็เสียสละให้น้องดีกว่าครับเราเป็นพี่เราเสียสละได้ครับไม่น้อยใจเลยครับ ผมไม่เคยน้อยใจเลย ผมพูดเองเลยครับผมเสียสละให้เองเลยครับ ก็รู้สึก สงสารแม่ครับ ก็ มีตอนนี้ก็เหลือแม่คนเดียวครับพ่อก็ เสียไปแล้วครับอยากจะช่วยแม่ เต็มที่ครับอยากบอกกับแม่ว่า รักแม่มากครับ แต่ไม่รู้จะทำยังไงครับ
คำสอนของแม่คอยเตือนในใจ เกิดมาเป็นลูกผู้ชายอย่าหวั่นไหวใจต้องอดทน หนทางลำบากอุปสรรคมากมายท่วมท้น วัดใจต่อสู้ความจน ให้หลุดพ้นสมเป็นลูกชาย เพื่อวันข้างหน้ายังมีความหวัง แม่คือผู้ให้พลังลูกปลูกฝังคุณงามในใจ แม้งานจะหนัก เหงื่อกี่หยดรถมาท่วมกายแงนมองรูปแม่เติมไฟ จุดประกายให้มีพลัง
มันเจ็บปวดมากนะครับที่แม่คนหนึ่งต้องนั่งมองอนาคตของลูกที่ต้องกลายมาเป็นกรรมกรเหมือนอย่างเขาแต่ว่าจะทำไงได้ครับในเมื่อเกิดมาเป็นคนจนครับคนจนทำได้ดีที่สุดนั่นก็คือต้องดิ้นรนจนกว่าจะหมดลมหายใจแล้ววันนี้เช่นเดียวครับรายการปลดหนี้เราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับหน้าที่ที่จะคลายทุกข์ให้กับคนไทยครับโดยที่เราจะเดินทางไปที่จังหวัดพิษณุโลกครับเพื่อที่จะไปคลายทุกข์ให้กับคนไทยโดยที่เราหวังเอาไว้ว่านะครับการเดินทางในครั้งนี้เราจะช่วยคนไทยให้หมดหนี้ครับ เอาละครับกลับมาชมรายการปลดหนี้กันต่อนะครับซึ่งเป็นรายการเดียวที่จะทำให้หนี้หมดไปจากชีวิตคุณครับและวันนี้ครับเรามีคนที่เป็นหนี้อยู่2คนด้วยกันนะครับที่รอคอยการช่วยเหลือจากเราอยู่และนี่ก็คือโฉมหน้าของเขาทั้งคู่ครับ วันนี้นะครับทั้งคู่ต้องใช้ความสามารถที่มีอยู่ให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะปลดหนี้กับตัวเองครับและคนที่จะมาช่วยปลดหนี้ก็มีอยู่2คนเช่นเดียวกันครับขอเสียงปรบมือต้อนรับดาราจากช่องเจ็ดสีและคุณตีอ้วนนำชัย เชิญเลยครับทั้งคู่เลยครับเชิญเลยครับและตอนนี้นะครับคุณตีอ้วนครับเป็นหน้าที่ของคุณแล้วนะครับที่จะทำให้คนไทยสองคนนี้หมดหนี้ครับผมหมดหน้าที่แล้ว
ครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้คุณป่าด้วยนะครับ
ครับ
เอาละครับและตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราสองคนแล้วนะครับที่จะทำให้คนไทยนี้หมดหนี้นะครับวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องแดนด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แขกรับเชิญของเรานะครับดารารับเชิญของเราวันนี้นะครับเรามีผู้แข่งขันสองท่านเหมือนกันนะครับก็คือคุณเนียนแล้วก็คุณน้อยนะฮะได้ทำการจับนะฮะหมายเลขแล้วว่าใครจะเล่นก่อนนะครับปรากฏว่าผลออกมาเป็นคุณเนียนเล่นก่อนนะครับขอเรียนเชิญคุณเนียนเลยครับเชิญครับ
นะฮะ เชิญมาตรงนี้เลยครับ
เชิญเลยฮะตรงกลางนี่เลย อาจจะงงๆนิดๆทำอาชีพอะไรครับ
ทำนาค่ะ
ทำนาใช่ไหมเป็นหนี้นานยัง
นานแล้วค่ะ
วันนี้สู้ไหม
สู้สุดๆค่ะ
สู้สุดๆเลยนะครับเดี๋ยวผมว่าไปดูกติกากันก่อนนะครับว่ากติกาที่จะเล่นในเกมนี้นะครับเขาเรียกว่าเกมต่อเกมจะต้องทำอย่างไรบ้างไปชมเลยครับ
กติกาเกมต่อเกมก็มีอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนจะต้องนำแกลบไปเทใส่หลุมเผาถ่านจำนวนทั้งหมด3กระสอบด้วยกันใครทำเวลาได้ดีกว่าคือผู้ชนะอยู่ที่ว่าใครจะทำเวลาได้ดีกว่ากัน
มีเวลาวิ่งเข้าไปกดสีเขียวชั่ววินาทีเดียวเท่านั้นแล้วต้องรีบทำทุกอย่างให้เสร็จเสร็จภารกิจแล้วกดสีแดงนะครับเวลาจะได้เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับคุณเนียนเท่านั้นส่วนคุณน้อยมีหน้าที่ยืนเชียร์ดูคุณเนียนห่างๆเราจะเริ่มแข่งขันเกมกันแล้วนะครับขอให้โชคดีนะครับพร้อมนะครับ1 2เอาไปแล้ว เอาเร็วไปไปไปเร็วถุงแรกนะครับไปแล้ว เอาละเทเสร็จรีบกลับมาด้วย รีบกลับมาถุงที่สองด่วนตรงนี้แดนโยนโอ้โหมาแล้วครับหยิบไปเอาไปแล้วเร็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 ว เร็วครับถุงที่สองครับ เทให้เรียบร้อยอ้าวไปแล้วครับถุงที่สองวิ่งกลับมาถุงที่สามแดนรอจังหวะนิดนึงโอ้โหโยนมารอแล้วไปแล้วครับคุณเนียนเอาละถุงที่สาม โอ้โหทำเวลาใช้ได้นะครับถ้าเกิดผมแอบจับไว้เนี่ยไม่ธรรมดาฮึบฮึบกดด้วยกดด้วยสีแดง โอ้โหอย่า มานี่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 อย่าไปดูเวลามานี่มานี่มา ชื่อเนียนจริงๆด้วย พอกดปั๊บเนียนจะเดินไปดูเวลา
แต่ผมว่าทำเวลาได้ดีนะครับ
ดีผมว่าเร็วมากใช้ได้นะครับ
ดีผมว่าดีเลย ไม่มีพลาดตรงไหนเลย
ตอนนี้ความหนักใจอยู่ที่คนที่สองคือคุณน้อย
ใช่ครับ
คุณน้อยบอกเนียนทำไปเร็วขนาดนี้แล้วน้อยจะสู้เนียนได้ไหม
นั่นแหละ
อันนี้ก็ต้องติดตามดู
ครับ
นะครับว่าคุณน้อยเนี่ยในช่วงต่อไปเนี่ยจะสามารถทำเวลาสู้คุณเนียนได้หรือเปล่าตอนนี้เวลาหยุดไปแล้วคณะกรรมการทราบดีเป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
เต็มที่แล้วนะ เร็วที่สุดแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมาติดตามดูคุณน้อยนะครับว่าจะทำเวลานะครับสู้กับคุณเนียนได้หรือเปล่านะครับเวลาจะทราบกันในตอนท้ายตอนนี้พักกันครู่หนึ่งครับคุณแดนครับ
ครับผม
เราไปให้กำลังใจเกษตรกรไทยกับคูโบต้ากันก่อนครับ
เอาละครับกลับมาชมรายการปลดหนี้กันต่อนะครับกับความสามารถในการแบกแกลบครับ และแกลบนะครับอาจจะไม่มีค่าสำหรับใครบางคนนะครับแต่วันนี้ครับแกลบจะสามารถช่วยให้ใครคนใดคนหนึ่งหมดหนี้ได้หรือไม่ต้องรู้แล้วใจช่วยครับในช่วงของเกมต่อเกม
กลับมารายการปลดหนี้กันต่อนะครับเมื่อตะกี้นี่คุณเนียเนี่ยทำเวลาไปได้ดีที่สุดแต่ไม่รู้ว่าจะดีพอที่จะเป็นผู้ชนะเข้ารอบต่อไปหรือเปล่า
อืมใช่
นะครับเพราะต้องมาลุ้นกันนะครับตอนนี้นะครับเรามีอีกท่านหนึ่งนะครับที่จะมาเขาเรียกว่าแข่งขันเกมกับเราในเกมเดียวกันนะฮะอ้าวขอเรียนเชิญคุณน้อยเลยครับมา คุณน้อยอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆผมนี่ตรงนี้นี่ เป็นยังไงครับเห็นเขาแข่งไปเมื่อสักครู่นี้
สู้ค่ะ
มั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเรามาแข่งเกมกันเลยครับเอาละคุณแดนพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเตรียมตัว1 2เดี๋ยว วิ่งไปกดปุ่มเขียวก่อนนะ1 2ไป เอากระสอบที่หนึ่งพึบไปแล้วครับเอาเร็ว เร็วครับพี่น้อยเร็วเร็วใส่เต็มที่เต็มที่ครับ เทเลยเทเลย เทเสร็จแล้วรีบวิ่งกลับมาครับพี่น้อยเอาละโอ้โหกระสอบสองลอยลงมาตับเขาให้แล้วไปแล้ว เร็วมงไม้หมดไปก่อนช่างมันเอาแล้วโอ้โหสะดุดอีก เอาอย่าลืมไปกดด้วยนะ แล้ว โอ้โห ปลดหนี้ไม่เท่าไหร่ครับลากมาอีก 75,000 หลุดมาปุ๊บปุ๊บลาก
ไม่ลากมาตั้งไกลเนี่ยครับ
คือเสร็จแล้วเนี่ยนอกจากปลดหนี้เขาแล้วต้องปลดหนี้ให้ค่าไม้ด้วย อ่ะยืนตรงกลางไม่เป็นไรเอาละผมว่านะครับเราไปดูดีกว่าว่าวันนี้ใครจะได้เข้าไปเล่นเกมต่อชีวิตไปลุ้นเวลากันเลยครับได้เวลานะครับที่เราจะมารู้ผลกันแล้วนะครับกับเวลาที่ทั้งสองท่านทำไปนะครับเราจะมาดูกันว่าใครจะมีโอกาสเข้าไปเล่นเกมต่อชีวิตตอนนี้เราได้เวลาเฉลยแล้วครับคุณปราบจะนำเวลามาเฉลยกับพ่อแม่พี่น้องตรงนี้เชิญคุณปราบเลยครับ
ครับ ผมจะประกาศเวลาที่พี่เนียนทำไปก่อนนะครับเพราะว่าพี่เนียนเล่นเป็นคนแรก และเวลาที่พี่เนียนทำไป เวลาที่พี่เนียนทำไป 42 วินาทีครับ
โอ้โห ถือว่าดีมากๆนะครับนะฮะอันนี้คุณเนียนเรามาฟังคุณน้อยครับว่าคุณน้อยจะชนะหรือเปล่า
และเวลาที่พี่น้อยทำไป เวลาที่พี่น้อยทำไป 40 วินาที
โอ้ พี่น้อยเป็นผู้ชนะนะครับเฉือนกันไป 2 วินาทีนะฮะ
เก่งมากเก่งมากโอ้โหนิดเดียว
ขอบคุณคุณป่ามากครับขอบคุณมากครับเอาละเชิญพี่น้อยตรงนี้เลยฮะพี่น้อยมา พี่น้อยมาโอ้โห จากความกล้ากลัวๆครับแต่พี่ก็ทำได้เต็มที่เลยครับทำเวลาไปได้ถึง40วินาทีแล้วก็น้อยกว่าคู่ต่อสู้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อยนะครับโชคดีปลดหนี้ไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ แต่พี่เนียนไม่ต้องเสียใจนะครับอยู่เชียร์พี่น้อยก่อนนะครับเกมต่อไปเป็นเกมต่อชีวิตถ้าคุณน้อยทำได้นะครับคุณเนียนปลดหนี้ด้วยครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมช่วงหน้านะครับว่าหนี้ของคุณน้อยจะหมดไปหรือเปล่าแม่ผมก็ดีใจกับคุณน้อยด้วยนะครับลืมมอบรางวัลกันเลยทีเดียวกลับมามอบรางวัลกันก่อนนะครับวันนี้นายกอบตนิคมพัฒนาคุณสมบัติจิตพินิจนะครับจะเป็นตัวแทนมอบเงินที่เป็นหนี้อยู่นะครับให้ไปก่อนครึ่งแรกนะครับรับไปเลย 20,000 บาท และเราพักกันตรงนี้ครู่นึงนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามคุณน้อยว่าจะหมดหนี้และช่วยต่อชีวิตให้คนได้เปล่ากับปลดหนี้โฉมใหม่เกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
เอาละครับกลับมาชมกันต่อนะครับกับรายการปลดหนี้ครับรายการที่จะช่วยต่อชีวิตให้กับคนไทยครับแล้ววันนี้ครับเราทราบไปแล้วนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะแต่เราไม่ทราบแล้วครับว่าวันนี้เขาจะสามารถต่อชีวิตให้กับคนในชุมชนเดียวกันได้หรือไม่ต้องลุ้นเอาใจช่วยครับในช่วงของเกมต่อชีวิต
ส่วนช่วงนี้นะครับเขาเรียกว่าเกมต่อชีวิตกับรายการปลดหนี้นะ
ครับ
พี่น้อยเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรคุณแดน
ครับ
ถามอะไรพูดน้อยไปเลยไหมเพราะมีความทุกข์อยู่ในใจ
อืม
เขาบอกว่ากุ้มใจมากที่ทุกวันนี้ลูกชายไม่มีเงินเรียนหนังสือใช่ไหม
เหรอครับ
เพราะว่า
จนค่ะ
จนเราเจ็บใจไหมเป็นแม่ส่งลูกเรียนไม่ได้
ใจค่ะ
น้อยใจไหม
น้อยใจค่ะ
แล้วลูกเคยมาบ่นได้ไหมแม่ผมไม่ได้เรียนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้น
ไม่บ่น
ไม่บ่น อยากให้ลูกเรียนไหม
อยากค่ะ
อยากให้ลูกได้เรียนนะครับเอาละ ผมเห็นใจพี่น้อยนะแกดูเข้มแข็งมากน้ำตาคอเบ้าไงแกก็ยังไม่ยอมร้องไห้ไม่ยอมคือไม่อยากให้ใครเห็นน้ำตา
ใช่ครับ
นะครับเอาละเรามาช่วยกันเชียร์กันดีกว่าให้ผู้หญิงคนนี้หมดหนี้สักทีก็ขอเอาใจช่วยนะครับเราไปดูกติกากันก่อนเลยครับ
กติกาเกมต่อชีวิตก็มีอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันครับจะต้องนำปูนไปเทใส่แบบเสาจำนวนทั้งหมด3ชุดด้วยกันภายในเวลา1นาทีถ้าทำได้ปลดหนี้ไปครับ 20,000 บาท
พร้อมนะครับเดี๋ยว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 ใจเย็นๆใจเย็นๆปูน3ถังนะครับมีเวลา1นาทีพร้อมนะขอให้โชคดีพี่น้อยทุกคนเอาใจช่วย1คุณแดนพร้อมนะ
พร้อมครับ
2ไป เร็ว ไปแล้วครับถังแรก โอ้โหหนักไม่ใช่เล่นนะเนี่ย ปูนทั้งถังเอาใส่รอบไป15วินาทีแล้วเร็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 ว ถังที่สองถังที่สอง25วิแล้ว3ช่วงไปแล้ว แล้วถังที่สองครับโอ้โหมีสะดุดหน่อยมีสะดุดหน่อยปูนมันหนักปูนมันหนัก เร็วครับ35วินาทีแล้วพี่น้อยปล่อยแล้วรีบวิ่งกลับมาเลย เร็วอันสุดท้ายแข็งใจหน่อยแข็งใจหน่อยถังเดียวถังเดียวถังเดียวเอาใจช่วย2 3ไปเร็ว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  มาเร็ว ถังสุดท้ายแข็งใจหน่อยแข็งใจหน่อยเอาเร็วแขวน แล้วดึง โอ้โห โอเคหายใจลึกๆหายใจลึกๆหนักมากผมบอกเลย
มันหนักมากครับ หนักมากเลย
เอาละ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะครับ3ถังถึงที่หมายเรียบร้อย มาฟังเวลาดีๆนะครับ ถ้าเกิดไม่เกิน1นาที พี่น้อยหมดหนี้ต่อชีวิตให้คุณเนียนด้วย แต่ถ้าเกิน1นาทีสิ่งที่ทำมา จบ เอาละมาฟังเวลาดีนะครับ เวลาที่ทำไป ของพี่น้อยกับเกมต่อชีวิตจะต่อชีวิตให้ตัวเองได้หรือเปล่าและต่อชีวิตให้คุณเนียนได้หรือเปล่า เวลาคือ1นาทีกับอีก พอดีเป๊ะเลยนะ
ดีใจด้วยครับเก่งมากเก่งมากครับรู้สึกยังไงรู้สึกยังไงครับ
สบายนี่ ดีใจต้องกอดคนนี้ด้วยครับปลดหนี้ตรงนี้ด้วยครึ่งหนึ่งนะครับเอากอดกันหน่อยกอดกันหน่อยโอ้โหต่อชีวิตให้กันด้วยนะครับไม่ใช่ปลดหนี้ให้ตัวเองอย่างเดียวนะครับน้ำตาของลูกผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมต้องร้องไห้ออกมาครับ
นี่ครับอั้นมานาน
และลูกชายของพี่น้อยก็ร้องไห้ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ย น้ำตาไหลกันทั้งพิษณุโลก นะครับ ผมเองก็ดีใจที่ทำให้ครอบครัวหมดหนี้ไปแล้วก็ ฝั่งนี้ป้าเพนก็ได้ด้วยครึ่งหนึ่งป้าเพนเองก็ร้องไห้นะครับอย่างน้อยได้ไปครึ่งหนึ่งก็ถือว่า โชคดีมากๆขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยวผม ไม่อยากอยู่ตรงนี้นานเดี๋ยวมันจะร้องไห้ ไปมอบรางวัลดีกว่าวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากคุณเด่นชาติหนองหลวงนะฮะแพทย์ประจำตำบลนิคมพัฒนานะครับมามอบเงินรางวัลปลดหนี้ให้พี่น้อยของเราวันนี้ทำไปได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็หมดหนี้แน่นอนจากเงินที่กู้มาทำบ้านนะครับรับไปเลย 40,000 บาทครับ และนอกจากนั้นนะครับยังช่วยต่อชีวิตให้กับพี่เนียนนะครับพี่เนียนของเราก็ได้รับการปลดหนี้ไปครึ่งหนึ่งรับไป 15,000 บาท มาถึงพี่น้อยบ้างพี่น้อยอยากพูดอะไรไหม
พูดถึงว่าดีใจมากค่ะ
ดีใจนะครับดีใจนะครับเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรผมดูออกนะแกเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรแต่ว่าจริงใจที่จะทำงานแล้วก็ดูแลครอบครัวก็อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขออนุญาตพูดในแนวติดภาษาฝรั่งนิดนึงนะเขาบอกความทุกข์เนี่ยให้ delete ความสุขนะให้ freeze ไว้นะครับใครจะนินทาว่าเราช่างปะไลขอให้เราทำดีไว้ก็พอโชคดีไม่มีหนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ